ต้นหนาได้ไหมพี่น้องนะนี่ครับนี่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 เบิ่งครับ คานเหยียบเอาลุ้นพี่น้องจังหวะนี้ละเหยียบแท้น้องจับตาเบิ่งให้ดีลุ้นครับเหยียบ เหยียบ เหยียบเลย
รอมันเข้ามาครับ
มาครับพี่น้องมาเบิ่งหนูเข้ากรงกันครับมื้อนี้เอา จุดนี้หนูหลายซะเหลือเกินครับนี่ จากในกล้องก็เห็นเลยสองโตพี่น้องเอาลุ้นครับลุ้นลุ้น บ่น่าพลาดครับ มื้อนี้ หนูหลายตัวแบบนี้น่าจะไล่กันเข้าเลยแหละพี่น้องเอ้ย ลุ้นไปนำกันครับเอาบ่มันธรรมดาพี่น้องเห็นแบบๆอยู่ข้างล่าง สามโตครับโอ้โห ของแท้อีหลีครับผม จังบ่บานนี่สามโตพี่น้องเอามันต้องมีจักโตละที่พลาดเป้าเฮาเอา ตื่นหยังพี่น้องไปแล้วตื่นหยังนี่นี่ออกมาไหมครับออกมาไหม หนูกำลังงามๆครับผมโอ้โหนี่กระดึบออกมาครับกระดึบออกมาเอาลุ้นครับลุ้น หนูสามตัวนี่ ตัวใดสิเป็นตัวเปิดครับมามาครับโอ้ย มีตัวโตงามๆเลยครับผมพี่น้อง นี่นี่เอาลุ้นครับนี่โอ้โห ตัวนี้ตัวคุ้มเอา เห็นตัวคุ้มเลยพี่น้องตัวนี้ละน่าที่เก่งกว่าหมู่สามารถไล่หมูสองตัวหนีไปได้ครับโอ้โห ของแท้ครับเอาตำเครื่องถ่าเลยพี่น้องแบบนี้จัดไปครับนี่โอ้โห ไล่หมูไปอีกครับผม ไล่ไปแล้วก็มาโผล่ทางพี่ครับ นี่ครับเอากระดึบกระดึบเข้ามานี่ครับเอา ผม ซูมเข้ามากระดึบเข้ามาครับนี่นี่ครับเอาตัวที่สองก็อยากมาวนครับ เอ้ยเอาแล้วเข้าไปแล้วพี่น้องเข้าไปแล้ว ลุ้นครับลุ้น เอาออมไปทางพุ่นครับออมไปทางพุ่น โอ้ละจังหวะใดพี่น้องเฮ้ยจังหวะนี้หรือเปล่านี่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 โอ้โห เกือบแล้วพี่น้อง นั่นนะขั้นเหยียบอยู่ทางในพี่น้องเอ้ยคงแบบขั้นเหยียบแล้วพี่น้องโอ้โห ไล่ว่าขั้นนี่เกือบเหยียบแล้วโอ้ยคือว่าเหยียบว่ะ โอ้โหลุ้นครับลุ้นพี่น้องจังหวะใดจังหวะนี้บอกโอ้โห สองเทีย
ว้าว
โอ้โหสองเทียหังบ่เหยียบครับ คันเหยียบนี่ตีดากเลยพี่น้องเอ้ยนี่โอ้ยลุ้นครับลุ้น นั่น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 ตัวนั้นออกมาข้างหลังอีกครับ ออกมาข้างหลังเอ้ยมีการสำรวจอาณาจักรพี่น้องบ่กล้าเข้ามาซั่นแล้วเข้ามาบ่ได้ครับตัวนั้นคุมอยู่นี่นี่ครับเอาเข้าบ่ได้ปีนขึ้นทางเทิงเลยบ่ นี่ครับเอาเบิ่งครับเบิ่งปีนขึ้นทางเทิงเลยบานที่นี่ พอปีนครับมาออกมาหมองเก่าครับ เอาละลุ้นครับผมพี่น้องจัดไปครับนี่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  เอานั่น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 สิไปตีตัวนั้นอีกโอ้ยขั้นเหยียบต้นหนาได้ไหมพี่น้องนะนี่ครับนี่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 เบิ่งครับขั้นเหยียบเอาลุ้นพี่น้องจังหวะนี้ละเหยียบแท้น้องจับตาเบิ่งให้ดีลุ้นครับเหยียบ เหยียบเหยียบเลยเอาโอ้โห โอ้ย อิหยังวะ โอ้ย บ่เหยียบครับ ของแท้อีหลี จังครับพี่น้อง บัดทีนี้ก็หายป๋อมไป ตัวนี้น่าจะเป็นตัวน้อยครับนี่ นี่มันหนูท้องขาวก็บ่จัก มาวนครับ โอ้โห เสียดายสองตัวว่าหั่นครับ เข้าไปแล้วบ่เหยียบให้พี่น้องเอ้ย อิหยังวะ งงเลยครับ เอ้า ลุ้นตัวน้อยก็ยังดีครับพี่น้อง จัดไปครับพี่น้อง เอา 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 ลุ้นครับลุ้น นี่ นี่ มาอีกแล้ว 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 เอา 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 นั่น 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 ย่องเข้ามากิน เอ้า ตกใจแล่นออกไปอีก เอ้ย ออกไป อย่าฟ้าวมาวน ตัวน้อยๆ นี่บ่อยากได้ เบิ่งทรงแล้วตัวแบบนี้นี่ ขั่วบ่อิ่มครับ ตัวน้อยเกิน เอา ตราบใดที่กรงบ่ทันได้ลั่น เฮายังมีลุ้นครับพี่น้อง จัดไปอีกรอบครับ เอาเบิ่งรอบนี้กันนะ รอบนี้ว่าจั่งใด ขยับเข้ามา ขยับเข้ามา เอ้ย ดีแล้ว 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 บ่เข้าไปครับ เอา ลุ้นครับ ลุ้นว่าตัวน้อยอย่าให้เข้าไปข้างในครับ <laughs> มันสิเฮ็ดให้กรงลั่นฟรีครับ โอ้ นั่นนั่น โอ้โห ของแท้ครับผม มันตัวน้อยหลาย มันลอดกรงครับ ลอดกรงไปดีบ่เหยียบครับ โอ้ กลับมาอีก โอ้โห มันกลับมาหยังอีก โอ้ย ตัวใหญ่ไปทางไหนพี่น้องเอ้ย เอา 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 เบิ่งมัน เบิ่งมันพี่น้อง เบิ่งมัน โอ้โห มันสำรวจดีครับว่ามัน ของแท้เลยครับผม โอ้โห หยังวะ เอ้า โอ้ย แล่นเข้าไปดีครับ บ่เหยียบ โอ้โห คันเหยียบนี่แย่เลยนี่ เออ โดดลงไปจั่งซั่นละ บ่เหยียบให้ โอ้โห เอ้า ตัวใหญ่มาบ่บาดนี้พี่น้อง ลุ้น โอ้ย ตัวใหญ่บ่มาครับ บักน้อยมันมาอีกแล้ว โอ้โห แม่นลูกผู้ใดล่ะพี่น้องเอ้ย คือขี้ดื้อแท้ มาอีกแล้ว <laughs> เอา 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 อย่าบอกนะว่ามันจะเหยียบอีหลีบาดนี้ รอบนี้ เหยียบบ่เหยียบ อย่าเหยียบก็แล้วกัน เบิ่งครับ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งจังหวะนี้ จังหวะนี้ เป็นแบบใด รอดบ่ โอ้โห จังหวะนี้ จังหวะนี้ เป็นแบบใด เหยียบ โอ้โห เต็มเต็มพี่น้องเอ้ย บ่ได้สแต็กจ้อย สวัสดีครับ